รายงานการจัดกิจกรรมนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ตามผลการคัดกรองความสามารถในการอ่านการเขียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนบ้านบึงทับช้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 ที่มาและความสำคัญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 ได้ดำเนินการให้โรงเรียนบ้านบึงทับช้างนำผลการคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนไปใช้ในการวินิจฉัยวางแผนและพัฒนาการอ่านและการเขียน จากการประเมินผลนักเรียนที่อยู่ในระดับพอใช้และปรับปรุงโดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริมให้นักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อเป็นการแก้ปัญหาว่าจะถดถอยทางการเรียน Learning Loss โรงเรียนได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เป็นลายลักษณ์อักษร และเมื่อได้รายงานในระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำมาสู่ขั้นวางแผน นำโดยนางพัชรินทร์จันทีนอก ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ปรึกษาหารือกับคณะครูและบุคลากรถึงปัญหาของนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้พร้อมถึงหาวิธีการแก้ไขปัญหา โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ใช้วิธีการอ่านซ่อมเสริมในช่วงพักกลางวัน โดยให้เวลากับนักเรียนในการอ่านแจกลูกสะกดคำเพื่อทบทวน
อ่ะโอเคเอาอ่านคำแรกเอา
กอ ไอ ไก
อืม
ขอ ไอ ไข
อืม
คอ ไอ ไค
อืม
จอ ไอ ใจ
อืม
ชอ ไอ ชัย
อืม
ชอ ไอ ชัย
ไส้
ไซ
เอาลองสะกดกอ
กอ
อะ
อะ
งอ
งอกัง จออะงอจัง ดออะ งอดัง
อืม
ปออะ งอปัง
อืม
วออะงอวันเอ้ยงัง
วัง
วัง
เออต่อไป
กอ อะมอกัง
กำ
กำงอ
เออ
อะ มอ
งำ
งำ
อืม
จอ อะมอจำ
อืม
ดอ อะมอดำ
อืม
กอ อา งอกา จอ อา ลอกา ลอ อะ ลอ อู
อันนี้สระอะไร อันนี้สระอะไรลูก สระอะ อ่ะ
ลอ
เอาใหม่
อะ ลอ อะ
งอ
งอ ลัง
โอเค อ่ะ เปลี่ยนจากรอมาเป็นขอ
ขอ อะ ล
เหมือนกันเลยเนี่ยอันนี้ คำนี้กับคำนี้เหมือนกันแต่เปลี่ยนจากรอเรือเป็นขอไข่ อันนี้อ่านใหม่ อันนี้อ่านว่า รอ อันนี้อ่านว่ารัง อันนี้ ขอ สระอีลูกรอ อี งอ โอเค อันนี้สระเอือ เติม เงืองอ ครับ
สวัสดีครับผมนายเสถียรนิยมครูโรงเรียนบ้านบึงทับช้างขอนำเสนอแนวทางการพัฒนาผู้เรียน ในด้านการอ่านออกเขียนได้นะครับจากผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านและการเขียนนะครับปรากฏว่ามีนักเรียนทั้งหมด5คนนะครับจากชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึงชั้นปีที่6นะครับมีความสามารถในด้านการอ่านการเขียนอยู่ในระดับปรับปรุงนะครับจึงได้มีแนวทางการพัฒนา โดยการสอนซ่อมเสริมนะครับในช่วงเวลาหลังเลิกเรียนนะครับโดยมีแนวทางการพัฒนาดังต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเชิญรับชม
ขาวรอวลาวจอวจาวยอวยาว คอวคาว
ขออาวอขาวยออาวอยาวดออาวอดาว กออาวอกาว ลออาวอลาว
ทออากอทากปอากอปาก หอรออากอ ลาก พออากอผาก
ลออูกอลูก ทออูกอถูกผออูกอผูก
มีมากตากผ้า หายากปากดี มีลูกปลูกผัก ถูกปาก ผูกไว้ ปูหายาก ผ้าหลากสี ผูกเชือก เลือกมาก
ครับสำหรับที่ได้รับชมไปแล้วนั้นนะครับก็เป็นแนวทางในการพัฒนานะครับของโรงเรียนบ้านบึงทับช้างนะครับที่ต้องการพัฒนาให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ อย่าง 100% นะครับสำหรับผมก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ